มดดำตกใจ ลีน่า จังเปิดข้อมูลอ้างพี่สะใภ้พิ้งกี้ ไม่ให้ยุ่งประกันตัวปล่อยติดคุกไป ทำพิธีกรตกใจถามกันใหญ่เรื่องจริงหรอ มดดำถามลั่นใครบอกเธอ ลีน่า จังเปิดข้อมูล อ้างพี่สะใภ้พิ้งกี้ไม่ให้ยุ่งประกันตัว ปล่อยน้องและสามีติดคุกไป เผยคนที่พาอภิรักษ์ตั้งแต่เป็นชาวเขาไปทำศัลยกรรมออกมาให้ข้อมูลหลังจากที่มดดำคชาภาให้ลีน่า จังมาร่วมเป็นพิธีกรรายการแฉตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการ ล่าสุดในรายการแฉ ลีน่า จังออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงบุคคลที่ชื่อว่าฟ้า หรือฟาร่า ซึ่งเป็นคนพาอภิรักษ์ตั้งแต่เป็นชาวเขาไปทำศัลยกรรม ล่าสุดฟาร่าไปแจ้งความจับอภิรักษ์ที่ ดี เอส ไอ ว่าอภิรักษ์ปลอมเอกสาร เอาชื่อฟาร่าไปเป็นกรรมการบริษัทโดยไม่แจ้งเขาฟาร่าไปเยี่ยมคนในคุกมาสองปี ล่าสุดเขาบอก พี่สะใภ้พิงกี้คนไปเยี่ยมพิงกี้ในคุก เขาบอกจะหาทนายอะไรไป เขาบอกไม่ต้อง ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นดีแล้ว เขาบอกพี่สะใภ้จะฮุบสมบัติพิงกี้ทั้งหมด โดยข้อมูลดังกล่าว ทำมดดำและพิธีกรตกใจ ถามกันใหญ่ว่าเรื่องจริงหรือไม่ มดดำถึงกับถามว่าใครบอกเธอ ลีน่า จังกล่าวว่า ฟาร่าไปเยี่ยมในคุกฟาร่ารู้ทุกอย่าง เพราะเขาเคยทำงานกับอภิรักษ์ คนจะเอาเข้าไปช่วยพิงกี้ เขาบอกไม่ต้องมายุ่ง ให้เขาอยู่ในคุกดีแล้ว ให้เขาอยู่ในคุกดีแล้ว พี่สะใภ้มีรถเบนซ์คันใหญ่ เป็นเมียพี่ชายพิงกี้อีกคน คนนี้ไม่ได้อยู่ในคุก พิงกี้มีพี่ชายสองคน คนหนึ่งอยู่ในคุก อีกคนหนึ่งไม่ได้ทำอะไร แต่เมียเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ฟาร่ารู้หมดทุกอย่าง เมื่อวานเขาไปแจ้งจับอภิรักษ์อีกหนึ่งคดีเขาเข้าไปคุยและจัดหาทนายอะไรให้ มันบอกไม่ต้องมายุ่ง ให้อยู่ในคุกดีแล้ว เขาบอกว่าอภิรักษ์อยู่ในคุกสองปี เงินเอาไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน ให้เอามาดำเนินการเรื่องคดี แล้วยังเอาไปฝากนอมินี เพื่อออกจากคุกจะได้มีเงิน ฟาร่าเขาไปเยี่ยมคนในคุกบ่อยๆสองปีแล้ว มดดำถามว่าแต่ฉันได้ข่าวว่าอภิรักษ์ไม่เหลือเลย ให้นอมินีถือครองไปฝากต่างประเทศหมดแล้วคิดว่าพิงกี้รู้ไหม ลีน่า จังกล่าวว่าพิงกี้เป็นคนฉลาดนะ เขาบอกเฉพาะแม่กับพี่ชายที่รู้ ถ้าพิงกี้ไม่รู้ พิงกี้ก็ต้องออกมา ถ้าศาลเมตตาให้โอกาส ตั้งทนายให้พิงกี้ออกมาดำเนินการข้างนอก ยังไม่มีทนาย ไม่มีใครไปยื่นประกันตัวเลย พี่สะใภ้ไม่ยอมให้ทำ จะฮุบสมบัติ มดดำบอกว่าสมบัติเขาอายัดไว้หมดแล้วนะพี่สะใภ้เขาขับรถเบนซ์คันใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วพี่ชายก็ไม่ได้ทำอะไร อย่างน้อยควรแต่งตั้งทนาย ให้ทนายมาดำเนินการข้างนอก ให้ไปคัดเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจ ว่าชื่อที่เป็นกรรมการบริษัทเขาแอบอ้าง ขโมยลายเซ็น ก็มอบทนายไปแจ้งความดำเนินคดีกับอภิรักษ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด